นะครับก็กล่าวสวัสดี <coughs> ทุกคนด้วยก็
เอาติดแล้ว
สวัสดีตัวเองแล้วกันครับเนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิปวันเกิด ของตัวเองแล้วก็คุณแม่นะฮะเกิดใกล้ๆกันแม่ลูกก็เลยมา อัดคลิปอวยพรวันเกิดให้ตัวเอง <laughs> นะฮะโอเคมีพี่สาวอยู่ด้วยนะฮะ โอเค เริ่มเลยก็ได้
โอเค
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อวยพรก่อนอวยพรก่อนแล้วก็เป่า
ก็ ขอให้ตัวเองการงานรุ่งเรืองนะฮะแล้วก็ subscribe ขึ้นไวๆ นะถึงตอนนั้นแล้วก็ยังไม่ถึงแสนหรอกวันเกิดตัวเองอะแต่ว่าก็ขอให้ถึงแสนภายในปีนี้ได้นะครับอย่างรวดเร็วนะครับ
อวยพรคุณแม่ด้วย
แล้วก็ขอให้คุณแม่ นะครับอายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกไปก่อนรอดูวันที่ลูกถึงล้าน sub ก่อนนะฮะ
สาธุ
<laughs> Happy birthday to you
Happy birthday to you
ไม่ดับแน่เลย เย้ อันหนึ่งคลิปนี้ ถูกถ่ายไว้เพื่ออนาคต ตอนนี้ยังไม่ใช่วันเกิดแต่ถ่ายล่วงหน้าไว้เพราะวันนั้นทุกคนจะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันฮะเอาเป็นว่าเซอร์ไพรส์ไว้แค่นี้แหละไปละ